วันนี้เรามารดน้ำต้นไม้ เป็นต้นฝรั่งนะคะ เราปลูกไว้เมื่อวาน ยังไม่ได้รดน้ำเพราะคาดหวังว่าฝนมันจะตกลงมาแต่ว่ามันไม่ตกนะคะ บัวรดน้ำของเรานะคะ เป็นแบบฝักบัว สองพัน รูทำให้การกระจายตัวของน้ำแบบนุ่มนวลมาก นุ่มนวลกับใบอ่อนยอดอ่อนของต้นไม้มากๆ ไม่ทำให้บอบช้ำอย่างแน่นอนละอองฝอยละเอียดนะคะ ไม่บาดมือ นุ่มนวลสุดๆ ไม่ทำลายต้นอ่อนนะคะ เหมาะแก่การรดน้ำต้นไม้ เหมือนกับการทำสปาต้นไม้เลยนะจ๊ะ บัวรดน้ำนี้สามารถถอดเข้าถอดออกได้นะคะ ทุกคน มันมีข้อต่อสวมเร็วนะคะ ข้อต่อตรงนี้เราดึงแล้วก็ถอดออกก็เสียบ เห็นไหมคะ ใช้เป็นบัวรดน้ำบัวอาบน้ำใช้ได้หมดเลย เอาไปต่อก๊อกน้ำเวลาเราจะล้างถ้วยล้างจานก็ดีมากเลยนะคะสำหรับบัวรดน้ำตัวนี้นะคะ ยิ่ง สองพัน รูนี่ก็คือ น้ำเขาจะออกมาแบบละเอียดมากเหมือนละอองฝน ต้นไม้ของเราก็จะสดชื่นไม่บอบช้ำแต่อย่างใด ไม่ทำให้ดินไหลกระจายตัวทั่วถึงนะคะ ใช้ดีมากแนะนำเลยค่ะ